ก้อยหอย หอยตัวโตๆ
แซ่บสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมากินก้อยหอยเชอรี่แล้วก็หมูกรอบจิ้มซีฟู้ด ไปกินกันเลย โอ้โหหมูกรอบชิ้นใหญ่ๆเนี่ยทุกคนดูดิหมูกรอบทำเอง
ทุกคนฟังเสียงนะ กรอบมาก
อืม
มันกรอบมากเลย
คำใหญ่มาก เรากัดหนังต่อไป
น้ำจิ้มแซ่บมาก
ทุกคน
ดีมากเลย
ทำเก่งนะเนี่ยเธอ
ทุกคนดู หนัง
ลองก้อยหอย
ไปจากหมูกรอบไม่ได้เลย
ลอง ก้อยหอย
เป็นไง
อร่อย
เราต้องจิ้ม มีซีอิ๊วหวานด้วยนะ
อันนี้อร่อย
เผื่อใครชอบซีอิ๊วหวาน
พริกแห้งทอดกินกับก้อยหอย
อร่อยมากเลย
อันนี้เป็นมะกรูด มะกรูดทอด
กินผักด้วยนะทุกคน
สาระแหน่ด้วย อันนี้เขาเรียกอะไร
ถั่วพู
ไม่ใช่ชะพูใช่ไหม
ถั่วพู
ถั่วพูทุกคน
หมูกรอบดีมากเลยอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม
อุ๊ย อร่อยมาก หมูกรอบกรอบมากทุกคน กรอบๆเลย ลองซีอิ๊วดิ ซีอิ๊วเขาเรียกซีอิ๊วอะไร
ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำหวาน
ทุกคน หวาน อร่อยเนาะ เราต้องทำเป็นทุกอย่างนะ ซ้อมไว้ เดี๋ยวเปิดร้าน เดี๋ยวถ้าเปิดร้านนี่มาอุดหนุนนะทุกคน อร่อยจริงๆผม confirm จากยูทูบเบอร์โนหนึ่ง ผมเป็นนักรีวิวอันดับหนึ่งของโลก
เชื่อผม อวยตัวเอง
อวยไปก่อนนะ ถั่วพู
กินซีอิ๊ววันเนี้ย เราอยากกินข้าวมันไก่เลยอะ
ใช่ ข้าวอันนี้ด้วยอยู่ตรงคูบอลนะชื่อร้านอะไรที่เราไปกิน
ข้าวหมูแดง
ข้าวหมูแดง ไปซดน้ำให้ทุกคนได้ยินเสียง เดี๋ยวจะซดน้ำด้วยนะทุกคนนี่
ใช่ไหม
จับ
วันนี้ก้อยหอยอร่อยมาก วันนี้ยำดีนะ
ใบมะกรูดกรอบ เนี่ยใบมะกรูดกรอบกับพริกแห้งทอดอ่ะ ทำเหมือนถ้าเคยกินกะเพราหมูเอ้ยกะเพราไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบป่ะ เหมือนกันเอามาแบบเป็นเครื่องเคียงเข้ากัน
ผักชีลาวมากเลย
ชีลาวนี่มันต้องกินกับอันนี้ป่ะหรือกินกับอันนี้อันนี้เพิ่งเคยกินด้วยนะไม่เคย
มันจะหอมหอม
หอมเหมือนใครแถวนี้เปล่า โอเค หอยตัวใหญ่ๆอร่อย
คนดูดิ เวลาจิ้มน้ำจิ้มแล้วนะ
อร่อยมาก ถ้าดูแล้วชอบถูกใจ ลืมไปกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Eating Together แล้วก็เพจ Facebook Eating Together ครับ สปอนเซอร์คนไหนสนใจให้ผมไปรีวิวไปกินให้ดูติดต่อมาได้เลยนะครับ
คนดูนะ
อันนี้ต้องกินซดน้ำไปด้วย หมายถึงว่าสมมติเราเอาหอยมาใช่ไหมต้องตักน้ำนี้ไปด้วยเพราะน้ำยำมันอร่อย น้ำก้อยมัน ถ้าอยากจะแซ่บเพิ่มขึ้นมาก็กินลูกโดดมีลูกโดดด้วย มะกรูด ลูกโดด แซ่บ
หมูกรอบทุกคน จิ้มซีอิ๊วหวาน ฉ่ำๆ คุณเคยได้ยินเสียงไหม อร่อยมาก
พริกแห้ง เนื้อหอยนุ่มมากทุกคนนุ่มหนึบหนับอ่ะ นึกว่าพุดดิ้ง แซ่บ ทุกคนดูหมูกรอบนะ เนี่ยดูดิ ยั่วๆ
อืม
เทิงแผดเทิงเผ็ดเทิงแผดเอ้ยเทิงแสบเทิงเผ็ดโอ้ยบอกก็บ่ถือกหามันนี่ นี่เขาเรียกอะไรชีฝรั่ง ทำไมถึงเรียกผักชีฝรั่ง
มันไม่ใช่ผักชีไทย
โอเค
อืม
สวย มันก็จัดไปดี ผักชีชาวต่างชาติ ได้ไหม
อืม
โอ้ตาย สำหรับคลิปนี้ ผมก็ต้อง พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำอะไรกิน หรือจะมีอะไรมาให้ทุกคนดู ฝากติดตามช่อง Eating Together ด้วยนะครับ ทางเพจ Facebook ด้วย บ๊ายบาย